สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ วันนี้น้ำส้มก็มีเสื้อสวยๆนะคะ มาเสิร์ฟให้คุณแม่ได้รับชมนะคะ ได้ซื้อได้เลือกซื้อนะคะ ถึงหน้าบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้ำส้มเอาเสื้อผ้าฝ้ายนะคะ งานเดิมๆของเรานะคะ งานที่คุณแม่รู้ดีว่าเกรดประมาณไหนนะคะ ตัวนี้บอกก่อนนะคะ เกรดงาน หกร้อยเก้าสิบ นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายปักลายนะคะ ได้อย่างลงตัวสวยงามมากๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็ เป็นคอตั้งนะคะ มีแม่ๆหลายคนบอกส้มว่าอยากได้คอปิดๆหน่อย อันนี้เมาส์กันแบบว่าตรงๆเลยนะคะ เพราะว่าแบบแม่ๆเขาพูดตรงแบบบอกเลยว่าแม่คอเหี่ยวลูกแม่คอย่นไม่อยากจะเปิดคอมากชอบคอปิดๆแล้วมันดูเรียบร้อยดีอะไรอย่างนี้ น้ำส้มจัดให้ค่ะ ตัวนี้เป็นเป็นคอตั้งหรือว่าคอจีนนะคะ คือติดกระดุมถึงเม็ดบนละค่ะคือตรงนี้จะเป็นผ่าหน้านะคะ เพื่อสวมหัวนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ด้านจะเห็นว่าตรงคอเนี่ยค่ะ พอติดตั้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะแบบว่ามีลายปักตรงนี้ด้วยค่ะแม่คะ มีลายปักตรงนี้ด้วย ซึ่งมันแบบว่าเป็นลายดอกไม้จีนๆที่สวยมากนะคะ คือถ้าไม่ติดกระดุมคอก็ได้นะคะ แต่ปกติน้ำส้มเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบติดกระดุมคอ ถ้าไม่ติดมันก็จะออกแนวอารมณ์ประมาณนี้ ก็ได้ก็สวยแต่ว่าก็แบบ แล้วแต่เลย อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยจะติดไม่ติดนะคะ ในส่วนของแขนค่ะ ตัวนี้จะเป็นแขนกระบอกนะคะ ตัวนี้แขนค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็นแขนกระบอกใหญ่นะคะ คือมั่นใจเลยว่าถ้าเกิดเออคุณแม่แขนใหญ่ค่ะลูก อะไรอย่างเงี้ยใส่ได้ค่ะ ใส่ได้ ตัวนี้เป็น free size นะคะ มีไซส์เดียวนะคะ วัด วัดอกของเสื้อได้ สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ อกจริงของคุณแม่ไม่เกิน สี่สิบสาม นิ้วนะคะ ใส่ได้ค่ะอกน้ำส้มแค่ สามสิบสาม สามสิบสี่ นะคะ ใส่แล้วก็อาจจะดูหลวมๆนิดนึง แต่ว่าถ้าคุณแม่อก สามสิบหก สามสิบแปด ขึ้นไปรับรองใส่ได้ค่ะ วัดอกตรงนี้ สี่สิบสี่ นะคะ สะโพกตรงนี้ได้ สี่สิบหก ค่ะ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณคุมสะโพกนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายค่ะ แน่นอนผ้าฝ้ายคือข้อดีของมันคือรุ่นนี้เป็นรุ่น หกร้อยเก้าสิบ ซึ่งคุณแม่หลายๆคนชื่นชอบงานตัวนี้แล้วก็รับไปแล้วหลายรอบมากเราก็มีมาให้เรื่อยๆ ตัวนี้เป็นงานผ้าฝ้ายที่ใส่สบายมาก ใส่สบายมาก เนื้อผ้ากำลังดี แล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ ตรงนี้นะคะที่เห็นเป็นลายดอกข้างล่างตรงนี้เนี่ย ตัวนี้จะเป็นผ้าฝ้ายทอลายดอกนะคะ เป็นผ้าฝ้ายทอแล้วก็พิมพ์ลายดอกนะคะ แต่ว่าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นงานปักค่ะ คุณแม่ขานี่ค่ะ จะเป็นงานปักค่ะ ปักแน่นๆ ปักนูนๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ปักชัดเจน ปักแบบเยอะๆ ให้แบบไปแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รับกันพอดีเวลาแบบว่าเรายืนตัวตรงอย่างเงี้ยจะเห็นว่าชายที่เป็นลายผ้าลายดอกค่ะคือแขนกับตัวชายจะรับกันพอดีแล้วก็ลายดอกไม้แล้วก็ตัวที่เป็นปักเป็นเส้นก็คือเขาจะรับกันพอดีสวยงามแบบนี้เลยค่ะคุณแม่ค่ะด้านหลังเป็นเรียบๆนะคะด้านหลังจะเป็นเรียบๆสีเรียบๆแบบนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะเดี๋ยวเราใส่กระดุมคอก่อนเพื่อให้มันสวย รุ่นนี้นะคะเป็น free size นะคะอกเสื้อได้สี่สิบสี่นะคะอกจริงไม่เกินสี่สิบสามใส่ได้นะคะตัวนี้หกร้อยเก้าสิบมีทั้งหมดสามสีนะคะเดี๋ยวยกให้ดูก่อนเผื่อใครดูไม่จบคลิปแล้วก็รีบตัดสินใจอยากได้เลยนะคะ สีที่น้ำส้มใส่เปิดคลิปนะคะสีนี้เป็นสีแปลกค่ะลงความเห็นแล้วกับคุณแม่น้ำส้มนะคะว่าเออสีนี้มันสวยดีนะมันแปลกดีตัวนี้เป็นของจริงอะ่ะมันเป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะคือเหมือนสีเขียวอมน้ำตาลคือมัน มันเป็นสีที่หายากอยู่นะคือไม่ปกติจะไม่ค่อยมีเฉดประมาณนี้มาใช่ไหมคะเนี่ยเพิ่งมีเฉดประมาณนี้มาเป็นครั้งแรกเลยตัวนี้ก็เลยใส่มาเปิดคลิปนะคะแล้วก็สีถัดไปนะคะตัวนี้เป็นสีแดงค่ะสีแดงก็สวยค่ะแม่สีแดงก็สวยดูสิคะสวยเลยแล้วก็ลืมบอกไปค่ะข้างหลังนะคะคือยังมีรายละเอียดเล็กๆนะคะตรงที่ปักตรงคอให้ด้วยนะคะแล้วก็ข้างหลังค่ะคือก็จะเห็นจะเห็นตรงแขนนะคะก็คือตรงส่วนตัวจะเรียบนะคะแต่ว่าตรงแขนด้านหลังก็จะเห็นลายปักนะคะแล้วก็จะเห็นลายผ้าลายดอกข้างล่างตรงนี้นะคะสีที่สองสีแดงค่ะตัวนี้เป็นแดงเลือดหมูนะคะตัวนี้เป็นแดงเลือดหมู ก็สีที่สามต่อมาเป็นสีเขียวค่ะตัวนี้เขียวนี้ คือสวยมากจะบอกว่ามันละมันตัดกันกับดอกแดงแล้วมันสวยตรงที่มันตัดกันกับดอกแดงนั่นแหละเดี๋ยวน้ำส้มจะไปเปลี่ยนให้ดูนะคะรับรองว่าสวยทุกสีเลยนะคะสีนี้ก็สวยสวยมีสี่สีสวยทุกสีเพราะว่ามันจะเป็นสีสันแบบสดใส colorful แบบสีสดนะคะอันนี้คือสีสดใสนะ อันไหนที่จะเป็น earth tone จะเป็นโทนแบบว่าโทนคลาสสิกจะบอกว่าโทนคลาสสิกนะคะอันนี้รุ่นนี้จะเป็นสีสดใสหมดเลยนะคะสีสุดท้ายนะคะตัวนี้เป็นสีม่วงค่ะ ตัวนี้ของจริงจะเป็นม่วงเม็ดมะปรางนะคะคือแบบว่าถ้าใครเป็นสาวสาวที่ชอบสีม่วงรับรองว่ากรี๊ดกับตัวนี้แน่นอนมันจะมีบางคนที่แบบว่ารักสีม่วงก็ฉันก็จะใส่แต่สีม่วงรับรองว่าชอบตัวนี้แน่นอนสีม่วงตัวนี้ค่ะแม่ สวย ค่ะ หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นโอนชำระจะส่งฟรีนะคะเก็บปลายทางบวกห้าสิบบาทก็ถ้าใครสนใจตอนนี้ก็โทรมาสั่งรหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือโทรมาสั่งได้เลยนะคะแจ้งรหัสด้านบนซ้ายมือนี้แล้วก็แจ้งสีนะคะแจ้งสีแจ้งสีน้ำตาล เขียวขี้ม้า เขียวขี้ม้าหรือน้ำตาลนะคะ ตัวนี้เรียกอย่างนั้นก็ได้ แล้วก็แจ้งสีเขียว แจ้งสีแดงค่ะ แล้วก็แจ้งสีม่วงค่ะ หกร้อยเก้าสิบ นะคะ เก็บไปทางจะบวก ห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าใครยังอยากดูดวงส้มใส่สีอื่นต่อก็เดี๋ยวไปดูต่อกันเลยค่ะ สีที่สองนะคะ ตัวนี้เป็นสีที่ต้องบอกว่าสีม่วง เห็นไหมบอกแล้วว่าใส่แล้วสวยนะคะ เดี๋ยวติดไมค์แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ สีสด ย้ำว่าสีเข้มของจริง ไม่ว่าคุณแม่จะเห็นในหน้าจอเป็นอย่างไร ย้ำตรงนี้ว่าสีรุ่นนี้เป็นสีสดสีเข้มนะคะ แต่สวย แต่สวยค่ะ เป็นถ้าใครเป็นคนชอบความสดใส colorful รับรองว่ากรี๊ดชอบมากๆนะคะ ขนาดคุณแม่น้ำส้มเนี่ยเป็นคนปกติเขาจะเป็นคนไม่ชอบใส่สีสดใสแบบสี เจ๋นๆแป๊ดๆอะไรเขายังชอบเลย แอบเมาส์เขายังชอบเลยค่ะ รุ่นนี้เขาเขาน่าจะจองไว้สองสีแหละ นะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นสีม่วงไวดาปางค่ะ สวยมากนะคะ แล้วก็รับกับดอกแดงกับพื้นข้างล่างนี้ที่เป็นดำนะคะ รับกันตัดกันได้อย่างลงตัวแล้วก็สวยค่ะ ใครชอบสีนี้นะคะ แจ้งรับสีม่วงรหัสด้านบน หกร้อยเก้าสิบ ค่ะ ย้ำกันอีกรอบมีไซส์เดียวนะคะ หน้าอกนะคะ หน้าอกของเสื้อเนี่ย สี่สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นอกจริงต้องน้อยกว่า สี่สิบสี่ นะคะ ก็คือประมาณ สี่สิบสาม ไม่เกินนั้นนะคะ สะโพกนะคะได้ สี่สิบหก ค่ะ ก็ความยาวอยู่ที่คลุมสะโพกนะคะ น้ำส้มสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ แต่ก็เดี๋ยวเราไปดูอีกสองสีที่เหลือกันนะคะ สีที่สามนะคะ สีนี้เป็นสีแดงค่ะ ตัวพื้นเสื้อเนี่ยจะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ หรือเลือดนก อันนี้สีแดงเลือดนกมากกว่า เลือดนกค่ะแม่ค่ะ <laughs> เลือดนก สีแดงเลือดนกค่ะ มันจะไม่เข้มเหมือนแดงเลือดหมูนะคะ มันจะเป็นแดงเลือดนก แล้วก็ดอกค่ะ มันจะเป็นสีนี้เหมือนกันทุกทุกสีนะคะ พื้นจะเป็นสีอะไรก็คือ ดอกไม้ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะคะ ตัวเนี้ยรับกันแบบนี้ก็คือไม่มันจะไม่กลืนนะคะ ดอกที่ปักเนี่ยคือจะไม่กลืนไปกับเนื้อ เพราะว่ามันคนละแดงกัน ตัวนี้มันเป็นแดงสว่างนะคะ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นแดงเลือดนกนะคะ เนี่ยค่ะ สีนี้ก็เฮงเถอะ สีนี้ก็แบบว่า ใครใส่ใส่ใครใส่เสื้อสีตามวันเนี่ย รับตัวนี้เถอะ เพราะว่ารุ่นนี้สีสันสดใส แบบว่าถ้าใครแบบเชื่อศาสตร์ว่าฉันวันอาทิตย์ฉันต้องใส่สีแดง แม่ขารับเลย รับเลย รับสีนี้เลย สวยค่ะ สวยจริงๆนะคะ หมุนให้ดูรอบหนึ่ง สีนี้นะคะ สีแดงค่ะ รหัสอยู่ด้านบน ถ้าใครชอบสีนี้นะคะ แจ้งรับสีแดงค่ะ อ๋อ ลืมบอกอีกเรื่องนึงค่ะ ตัวกระดุมนะคะ ตัวนี้ก็เป็นกระดุมไม้ด้วยนะคะ แบบว่าให้แนวอารมณ์แบบว่าวินเทจ วินเทจหน่อยๆ กระดุมไม้ด้วยนะคะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูสีสุดท้ายกัน แล้วก็ตัดสินใจก็ได้ค่ะว่าจะรับสีไหนดีนะคะ มาถึงสีสุดท้ายนะคะ สีที่สี่เป็นสีเขียวค่ะ นี่ค่ะ คือถ้า อันนี้อันนี้บอกตรงๆเลย พูดตรงๆน้ำส้มแนะนำตรงๆนะคะ คือถ้าคุณแม่ผิวคล้ำสักนิดนึงอาจจะข้ามสีเขียวไป แล้วก็ไปรับสีน้ำสีเขียวขี้ม้าจะดีกว่านะคะ หรือไปรับสี ม่วงกับสีแดงจะดีกว่า สีนี้ถ้าคุณแม่ผิวคล้ำอาจจะใส่แล้วดูมืดไปนิดนึงนะคะ อันนี้เราคุยกันตรงๆนะคะ อันไหนน้ำส้มแนะนำได้น้ำส้มจะพยายามแนะนำนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ผิวปกติแบบว่าผิวขาวเหลืองขาวไม่ไม่หรือว่าแบบว่าไม่ได้ไม่ได้แทนมากนะคะ ไม่ได้คล้ำมาก หรือว่าถ้าใครชอบจริงๆใจมันรักก็จัดไปค่ะ ใจมันรักเนาะจัดไปเลย สีนี้ก็สวยค่ะ สีนี้ดูดีมีสง่าราศี สีนี้ต้องบอกว่าเป็นแบบ คือถ้าใครใส่สีนี้ได้แล้วแบบมันสวยจริงๆนะ มันดูน่าเกรงขามเนาะ พูดแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าสีที่ผ่านๆมามันจะเป็นแบบสีสันออกแนวสดใส ออกแนวแบบว่า เออสีแดงอย่างนี้ สีม่วงอย่างนี้นะคะ แบบแนวสดใส สีนี้เนี่ยให้ลุคเป็นแบบเป็นคุณนายมาก ดูมีพลังมีอำนาจเลยเป็นเขียวเหนียวซับมากนะคะ ถ้าเกิดใครแบบว่าใส่เฝ้าร้านทำการค้าการขายสีนี้ค่ะ ดูมีมีอำนาจ ดูมีพลังอำนาจมาก พูดเวอร์ไปไหม ไม่ไม่ไม่เวอร์ไปค่ะ ตัวนี้สวยจริงๆ แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะ เวลาสมองตัวเองแล้วก็ใส่สีเขียวเนี่ยเป็นเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็เชียร์ทุกสีเลยนะคะ มีสีเขียวขี้ม้านะคะ เปิดคลิปสีแปลก สีเพิ่งย้อมมาครั้งแรก สีแปลกนะคะ แนะนำ สีที่สอง สีแดง อันนั้นก็สวย คือมันเป็นแดงเลือดนก มันไม่ใช่แดงแบบตุ่นขนาดเลือดหมู มันเป็นแดงประมาณเลือดนก แล้วก็สีม่วงนะคะสำหรับสาวๆ สีม่วง lover นะคะ ที่ชอบม่วงรักม่วงต้องกรี๊ดกับสีม่วงตัวนั้นค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ ถ้าใครไม่ติดนะคะ จริงๆเชียร์เขียวค่ะ เชียร์เขียว เพราะว่ามันใส่แล้วดูแบบตัดกับดอกแดงแบบโชะ แล้วมันดูแบบให้แบบว่าลุคแบบโอ้ฉันเป็นเจ๊ ฉันเป็นคุณนายอะไรแบบนี้ ฉันแบบว่าเป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของร้านอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ไม่เออพูดเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ รหัสอยู่ด้านบนนะคะ คุณแม่คะ รหัสอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็โทรมาแจ้งสีที่ต้องการนะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาท โอนชำระจัดส่งฟรีเก็บปลายทางบวกห้าสิบ บาทนะคะ ย้ำกันอีกรอบว่ามีไซส์เดียวค่ะ เสื้อวัดได้ สี่สิบสี่ สะโพกตรงนี้ได้ สี่สิบหก นะคะ เพราะฉะนั้นอกจริงกับสะโพกจริงก็ต้องน้อยกว่า สี่สิบสี่ กับ สี่สิบหก นะคะ ขอบคุณนะคะคุณแม่ขอบคุณที่อุดหนุนเมตตาแล้วก็ติดตามรับชมน้ำส้มมาทุกๆคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวจะพยายามสรรหาอะไรงามๆมาเสิร์ฟนะคะ ช่วงนี้เสื้อลูกไม้จะบอกว่าคิวยาวมากนะคะน้ำส้มก็จะต้อง ขายเสื้อประมาณนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าคิวคิวบอกว่าคิวยาวมากเลยช่วงนี้นะคะ คิวงานบวชแต่ว่าถ้าใครรีบใช้ยังไงก็แบบเออกระกระซิบกระซิบกันมาได้นะคะ เดี๋ยวจะช่วยดูคิวให้นะคะสำหรับเสื้อลูกไม้นะคะ ก็ ไปแล้วนะคะคุณแม่ สวัสดีค่ะ